สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จากครอบครัวอังคณานะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบหก ปีคริสตจักรสุขสันต์ ครอบครัวอังคณาขอบคุณพระเจ้ามากๆนะคะ ที่ได้ใช้ครอบครัวอังคณามีโอกาสรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรแห่งนี้ คริสตจักรสุขสันต์เป็นเหมือนครอบครัวของพวกเราค่ะ และเป็นบ้านหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ พวกเรารับใช้พระเจ้าที่นี่ด้วยความชื่นชมยินดีจริงๆ เพราะว่าพระเจ้าประทานให้มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ผ่านพี่น้องสมาชิกทุกๆคน และในโอกาสที่คริสตจักรสุขสันต์ครบรอบ ห้าสิบหก ปีนะคะ ก็ทำให้คิดถึงบทเพลงนี้นะคะ ที่ว่าให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ท่ามกลางใจของเราทั้งหลาย แล้วทำให้มันมาตั้งอยู่ท่ามกลางคริสตจักรสุขสันต์ของเรา ด้วยบทเพลงนี้ด้วยกันค่ะ
ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเราให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พี่สมาชิกคริสตจักรสุขสันต์ทุกท่านค่ะ สำหรับคำเทศนาและพระคัมภีร์ ที่ข้าพเจ้าประทับใจคือพระธรรมมัทธิวบทที่เจ็ดข้อสิบสอง ความว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน นั่นคือธรรมบัญญัติและคำสั่งสอนของบรรดาผู้เผยพระวจนะ เนื่องในเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบหก ปีคริสตจักรสุขสันต์ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้พันธกิจของคริสตจักรสุขสันต์เจริญเติบโตยิ่งขึ้นเพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้าออกไป และเป็นพรไปสู่อีกหลายๆคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า เพื่อจะนำความรอด ไปสู่เขาเหล่านั้น และขออวยพรให้ สมาชิกคริสตจักรสุขสันต์ ทุก ทุกคนให้มีแต่ ความสุข สุขภาพแข็งแรง ขอพระเจ้าอวย อวยพระพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องคริสตจักรสุขสันต์ทุกท่านสำหรับคำเทศนาที่ยังอยู่ในใจอยู่ในความทรงจำของนิดได้ดีเลยมันเกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อน อาจารย์ปิติได้เทศนาพระธรรมบทนี้ค่ะสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อสิบจงนิ่งเสียและรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้าในวันนั้นที่นิดฟังก็รู้สึกซาบซึ้งแต่ถามว่ามีประสบการณ์ไหมในช่วงเวลานั้นไม่มียังไม่เข้าใจได้ลึกซึ้ง แต่พอกลับมาในวันนี้นิดอยู่ไกลบ้าน อยู่ไกลครอบครัวพ่อแม่ แล้วมีอีกหนึ่งบทบาทก็คือเป็นคุณแม่ของลูกสาวหนึ่งคน การที่นิดย้ายมาอยู่ในสังคมใหม่มันมีบททดสอบเกิดขึ้นมากมาย ในหลายๆมิติไม่ว่าจะเป็นการเข้าสังคมการปรับตัวการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลานี้นิดเรียนแล้วก็นิดก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ต้องดูแลลูกไปด้วย มันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ มันมีหลายๆอย่างทดสอบนิด หลายครั้งมันทำให้นิดรู้สึกลนลานแล้วก็รู้สึก ประหม่ารู้สึกกังวลใจไปสารพัดเลย แต่พระธรรมบทเนี่ยยังอยู่ในหัวใจนิดซึ่งนิดมันเป็นข้อความสั้นๆจงนิ่งเสียและรู้เถอะว่าเราคือพระเจ้า ในวันนั้นอาจารย์ปิติได้พูดไว้ว่า จะไปกลัวอะไรในเมื่อพระเจ้าเรายิ่งใหญ่กว่าปัญหาทั้งปวง ก็ให้พระเจ้านำหน้าเราวางใจในพระเจ้าแล้วรู้ว่าในทุกๆสถานการณ์ที่มันวุ่นวายอยู่ถ้าเราวางใจในพระเจ้าพระเจ้ามาที่หนึ่งอะไรก็แล้วแต่ไม่มีอะไรชนะ พระเจ้าได้ ขอจงเชื่อและวางใจในพระองค์คือเป็น keyword สั้นๆแค่นี้แต่เรายังจำไม่รู้ลืมแล้วมันก็มีผล ส่งต่อมาจนถึงวันนี้นิดก็ยังใช้พระธรรมตอนเนี้ย บอกกับลูกสาว เพราะว่าตัวเขาเองถึงแม้ว่าจะอายุเพียงห้าขวบแต่เขาเองก็มีบททดสอบในชีวิตของเขาเกิดขึ้นมากมาย เขาต้องเข้าไปเรียนในโรงเรียนใหม่มีเพื่อนใหม่ๆมีคุณครูใหม่ๆความตื่นเต้นความตระหนกความกังวลใจสำหรับเด็กห้าขวบก็มี นิดก็ใช้พระธรรมตอนนี้บอกเขาเหมือนกันว่า ไม่ต้องกังวลนะลูกพระเจ้าอยู่กับหนูพระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไร วางใจในพระเจ้าเท่านั้นเอง
สวัสดีค่ะมดตะนายนะคะ
ขอพระเจ้า
วันนี้ได้มีโอกาสมาพูดเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบหก ปีของคริสตจักรสุขสันต์ก็คือเป็นวันเกิด ครึ่งทศวรรษ เอ้ย <laughs> ครึ่งศตวรรษแล้วนะคะ โอ้อยู่มาก่อน เราเกิดหลายปีมาก อ่ะ ก็อยู่ด้วยพระพรคู่ชาวสุขสันต์มายาวนานมากนะคะ ก็คำเทศนาของที่นี่ที่ประทับใจจริงๆมี หลายครั้งนะคะ แต่ที่ประทับใจเลยเนี่ยก็คือเรื่องธรรมบัญญัติสองข้อแรกที่สำคัญที่สุด ที่พระเยซูทรงย่อนะคะ ให้เหลือแค่สองข้อ นั่นก็คือจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของท่าน แล้วก็จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง มันก็ทำให้เราได้รู้อะเนาะจากสิบข้อสองข้อสำคัญที่สุด ก็เนี่ยแหละ อ่ะ ก็ขอคริสตจักรอยู่คู่ชาวสุขสันต์แบบนี้ไปนานๆตลอดไป แล้วก็ เต็มล้นด้วยพระพรพระคุณ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องในคริสตจักรค่ะ
คำเทศนาที่ประทับใจ เคยได้ฟังคำเทศนาเรื่องหนึ่งเรื่องวิทยาศาสตร์พบพระเจ้า นักเทศนาได้กล่าวและยกตัวอย่างไว้อย่างเห็นภาพที่ชัด จึงประทับใจมาก นักเทศได้กล่าวว่า คนสมัยนี้ โลกยุคนี้ มักจะพูดว่าสิ่งใดที่มีอยู่จริง จะต้องพิสูจน์ได้ จะต้องมีหลักฐาน จะต้องแตะต้องหรือสัมผัสได้ แต่ถ้าหากถาม ผู้คนเหล่านั้นว่า คุณแม่ของพวกคุณรักคุณมากใช่ไหมคะ และถ้าคุณทำให้คุณแม่ของพวกคุณเสียใจ แล้วคุณแม่ของคุณร้องไห้ ในน้ำตาของคุณแม่จะต้องมีความเสียใจ มีความน้อยใจ มีความเศร้า มีความเจ็บปวด แต่ถ้าเรานำน้ำตาของคุณแม่มาพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ เครื่องมือวิทยาศาสตร์ก็จะพิสูจน์น้ำตาของคุณแม่ออกมาได้เพียงแค่ในน้ำตาจะมีน้ำ เกลือ ฝุ่น แต่ไม่สามารถพิสูจน์ถึงความเสียใจของคุณแม่ว่า มีกี่เปอร์เซ็นต์ ความน้อยใจ มีเท่าไหร่ ความเศร้าใจมีปริมาณแค่ไหน ซึ่งการยกตัวอย่างนี้ทำให้เห็นภาพ และรู้สึกว่า เป็นคำเทศนาที่ประทับใจมาก เหมือน เรื่องของพระเจ้า เรารู้พระเจ้ามีจริง พระเจ้ารักเรา แต่เราไม่สามารถมองเห็นพระองค์หรือแตะต้องสัมผัสพระองค์ได้ แต่เรารู้ เราได้รับความรักจากพระองค์ เรารู้ในทางความเชื่อ ว่าพระองค์มีอยู่จริง พระเจ้ามีอยู่จริง และพระเจ้ารักเรา เหมือนความรักของคุณแม่ที่มีอยู่จริง ทุกคนได้รับความรักจากคุณแม่ ทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้ มีความรัก ได้รับความรักจากคุณแม่ คุณแม่ทุกคนรักลูก และลูกได้รับความรักจากคุณแม่และรู้สึกได้ ทุกคนไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าคุณแม่รักเรา ซึ่งตัวอย่างนี้ ทำให้เห็นภาพและเข้าใจได้ดีจึงประทับใจมากค่ะ
ครับก็ ทุกวันนี้ก็คิดถึงอยู่ตลอดเวลา แต่ยังไม่มีโอกาสที่จะไป เพราะว่าร่างกายก็ยังไม่แข็งแรงดี ก็คิดว่า ไม่นานนักที่จะไปร่วมนมัสการพระเจ้า
ค่ะ
ที่คริสตจักร
ค่ะ
ก็คิดถึงทุกคน
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ไปนานแล้ว
ค่ะ
หลายอาทิตย์
ค่ะ
แต่ว่าถ้า คิดว่าคงไม่นานนักอ่ะ
ค่ะ
อาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยคงจะไปร่วมนมัสการพระเจ้าได้
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อป้าตานนะ ป้าตานมาโบสถ์ที่นี้ เลี้ยงพระเจ้าทุกอย่างอาจารย์โนสอนให้ อาจารย์รู้เรื่องหมดพระเจ้าขอบคุณมากนะ
สวัสดีค่ะรัตดาลาหาไทยมงคล มาอยู่โบสถ์นี้ก็หลายปีแล้วตั้งแต่ยังไม่แต่งงาน จนมีแต่งงานแล้วมีลูกสองคน เวลานี้ก็มาโบสถ์ประจำ และเวลานี้ ก็ได้คิดถึงคริสตจักรสุขสันต์ทุกๆวัน เวลามาโบสถ์ก็มีความสุขมาก และก็มีอาจารย์มากมายที่เทศนาให้คติดีๆทั้งหลายทุกอย่าง วันนี้ข้าพเจ้าจะมาร้องเพลงที่คิดถึงว่ามีความสัมพันธ์กับ ทุกๆคนพี่น้องที่นี่แล้วเราจะมาร้องเพลงเพลงนี้ให้ฟัง ความรักสัมพันธ์ ความรักเป็นสายสัมพันธ์ยึดมั่นใจเราทั้งหลาย ไทยสามัคคีไม่มีวันคลาย ใช่ดังสายสัมพันธ์เมืองแมน ทวงพาพระเจ้าเรามาวันทาและอาธิษฐานความกว่าความหวัง ทุกสามรักรัก ล้อลาบรวมกันทุกคนขอบคุณพระเจ้าขออวยพรทุกท่าน ให้มีความสุขใจสุขใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิภาธรแสงสิริค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกงานที่คริสตจักรสุขสันต์ค่ะ ดิฉันมีหน้าที่ในการสอนเด็กทุกๆวันเสาร์แล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ ซึ่งเสาร์วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะ จะสอนเรื่องราวของพระเจ้าเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ว่าเป็นยังไงค่ะ แล้วก็จะให้เด็กๆทุกคนนะคะ ซ้อมเพลงในการที่จะร้องเพลงสั้นในวันอาทิตย์ แล้วก็ซ้อมเพลงในการที่จะร้องเพลงในวันสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันคริสต์มาสก็ตามนะคะ แล้วก็ ในคริสตจักรที่ดิฉันไปฝึกงานนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ทุกคนนะคะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พูดสิ่งที่เสริมสร้างซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ทุกคนก็รักใคร่ซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็ช่วยให้ความช่วยเหลือกันค่ะ แล้วก็ทำให้ดิฉันเห็นถึงภาพครอบครัวความอบอุ่นนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนสำแดงเรื่องราวของพระเจ้าในชีวิตของแต่ละคนให้กับตัวดิฉันเห็น ทำให้ดิฉันนั้นอยากรับใช้พระเจ้ามากขึ้น ดิฉันก็ได้นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าเพลงบัญญัติลังนะคะ เราอาจจะมองว่าเป็นเพลงที่มันเป็นเพลงเด็กๆนะคะ แต่ถ้าเราฟังความหมายนะคะ มันจะเป็นความหมายว่ายามที่เราอยู่ร่วมกันนะคะ เราก็จะสำแดงเรื่องราวของพระเจ้า เราก็จะให้ความช่วยเหลือกัน ดิฉันเห็นคริสตจักรสุขสันต์นี้เป็นคริสตจักรที่มีความอบอุ่น แล้วก็ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดิฉันก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับคริสตจักรนี้ แล้วก็ยินดีด้วยที่คริสตจักรนี้ก็เป็นวันครบรอบ ห้าสิบหก ปีนะคะ ในการที่ก่อตั้งคริสตจักรนี้ขอยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออมรนะคะ อมรมาบวชที่นี่ก็อมรดีใจนะคะ อาจารย์สอนให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรสุขสันต์ของเรามีอายุครบ ห้าสิบหก ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมจำความได้คริสตจักรสุขสันต์ก็เปรียบเหมือนบ้านของผม และสมาชิกทุกคนก็เปรียบเหมือนครอบครัวของผมเช่นเดียวกันครับ ผมได้รับทุกอย่างจากที่นี่โดยเฉพาะคำเทศนาคำสั่งสอนจากอาจารย์ทุกท่านที่ซึมซับในตัวผม ซึ่งผมก็เหมือนวัยรุ่นทั่วๆไปแล้ว บางครั้งผมก็ฟังมั่งไม่ฟังมั่ง แต่ในช่วงตลอดสองปีนี้ที่ผมต้องออกจากบ้านมาอยู่ที่โรงเรียนเตรียมทหารซะส่วนใหญ่ โรงเรียนเตรียมทหารเป็นโรงเรียนประจำชายล้วน และเป็นโรงเรียนที่งัดเอาความอดทนอดกลั้นของผมมาใช้อย่างมากมายครับ ซึ่งบางครั้งผมก็เหนื่อยกายเหนื่อยใจ ไม่ว่าเหนื่อยทั้งสองอย่าง จากการเรียนการฝึกวิชาชีพทหาร แต่เมื่อเพื่อนผมทำผิดวินัย ผมกลับมาต้องมาโดนกับมันด้วย บางครั้งเพื่อนผมก็หนีเวรมั่งอะไรมั่ง ผมก็ต้องทำเวรทำความสะอาดคนเดียว ในเมื่อผมทำอะไรกับโทษรวมเหล่านี้ไม่ได้ ผมก็คิดได้ขึ้นว่าคิดถึงคำเทศนาของอาจารย์ปิติประโยคหนึ่งว่าการแก้แค้นเป็นของพระเจ้า มา ทำให้จิตใจที่ห่อเหี่ยวผมกลับมามีชีวิตชีวาอีกรอบ ต่อมาคำหนุนใจของแม่ ที่บอกผมเสมอว่าใครไม่ทำก็ไม่เป็นไร แต่เราต้องทำ เพราะว่าเรี่ยวแรงกำลังเรานั้นมันไม่มีหมด เราได้กินได้นอนได้พักผ่อนเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นมาเหมือนเดิม
อ่าถ้ารถ เกียร์นะ
นั่นทำให้พระธรรม
แต่ดูในนี้เหมือนไม่ค่อยแรงนะแต่ว่าออกจริงแม่งแรงมาก
อิสยาห์บทที่สี่สิบข้อที่สามสิบเอ็ด พูดขึ้นมาในใจผมอีกครั้งว่า
เอาจริงว่าถ้าเกิดเขาไม่
แต่บรรดาผู้ที่รอผู้ที่รอคอยพระผู้เป็นเจ้าด้วยความหวัง จะฟื้นกำลังขึ้นใหม่ พวกเขาจะกางปีกทะยานขึ้นเหมือนนกอินทรี และพวกเขาจะวิ่งโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พวกเขาจะเดินไปโดยไม่อ่อนโรยโดยแรง
ตีดูไปเลยตีดู
โดยแรง
ตีดูอ่ะรู้จักไหมตีดู
But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles.
แล้ว
They shall run and not be weary,
แล้วถ้าเกิด ดู
and they shall walk and not faint.
สวัสดีค่ะ ชื่อ ธัญชนกโพธิรันนะคะ ชื่อเล่นชื่อต่าย ต่าย มาอยู่ในคริสตจักรสุขสันต์ สี่ปีจะเข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ ต่ายประทับใจพี่น้องสุขสันต์ทุกคน มีความรักความผูกพันให้กัน มีความเอื้ออาทรให้กัน แล้วก็ประทับใจ อาจารย์ทุกท่านในการเทศนา ทุกอาทิตย์ที่แตะที่ฟังเทศนาของอาจารย์ทุกท่าน ได้มาแตะต้องใจของต่ายทุกครั้ง แล้วก็ ต่ายก็จะนำเอาไปปฏิบัติตามทุกครั้ง ในชีวิตประจำวันเปลี่ยนแปลงทุกวันทุกวัน ขอบคุณพระเจ้า สำหรับคริสตจักรสุขสันต์ ที่พี่น้องต้อนรับ ต่าย อืม ประทับใจมากค่ะ ต่ายอยากร้องเพลง ให้ฟังสักหนึ่งเพลงค่ะ ความรักยิ่งใหญ่ อ่า บางคนก็ไม่เคยได้ยินเพลงนี้ แต่ว่าต่ายก็ร้องไม่ถูกคีย์นะ ก็ฟังเอานะคะ ความรักยิ่งใหญ่ ความรักประเสริฐ เป็นพระคุณ ประทานให้เรา องค์ผู้ทรงไถ่ องค์ผู้สูงสุด ทรงพีพระชนบนไม้กางเข น ใครจะเปรียบเหมือนองค์พระเจ้าทรงฤทธิ์ ใครจะรักเราเท่าพระองค์ จะมอบกายและใจเพื่อทดแทนพระคุณ แต่พระเจ้ายิ่งใหญ่ จะรักและเชื่อฟังสืบไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรสุขสันต์นะครับ วันนี้อีเคงแล้วก็ทีมงานอาจารย์วิวาวันพี่ปิ้วแล้วก็ครูอ่าแล้วก็แม่ดาจริงๆมีหลายคนครับที่จะมาวันนี้มาเยี่ยมคุณแม่ตุมมาอรุณกิติพัฒน์โอ้ขอบคุณพระเจ้า ผูกพันกันมาตั้งแต่กี่ปีแล้วครับสัก ห้าสิบได้ไหม
เกินด้วย
เกินห้าสิบปีนะ
สวัสดีค่ะภูนะคะเอ่อวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องคำเทศนาที่ภูประทับใจไม่ลืมเลยนะคะ ก็คือ คำเทศนาที่ข้อคัมภีร์ในวันนั้นเนี่ยเป็นเอ่อในสุภาษิตบทที่สามข้อห้าถึงหกตอนนั้นเป็นช่วง ใกล้วันเกิดภูพอดีตอนประมาณปีหกสามนะคะ ที่ข้อคัมภีร์เนี้ยที่อาจารย์ได้เทศนาไว้ว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ก็คือตอนนั้นเนี่ยที่ประทับใจมาก เพราะว่าเหมือนภูเนี่ยค่อนข้างกังวลกับเรื่องการเรียนมาก แล้วก็อยากจะทำให้ได้ต้องแบบพยายามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนมันมีจุดหนึ่งที่แบบมันมันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อมีนี้ก็จะยังคงเป็นข้อมีที่เตือนใจจนถึงทุกวันนี้ว่าให้เราวางใจในพระเจ้าที่เหลือฝากไว้กับพระเจ้าแล้ว พระองค์ก็จะ ทำให้เกิดผลดี หรือว่าก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราและเราก็จะได้เรียนรู้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นข้อคัมภีร์ที่ ตอนนั้นฟังคำเทศนาแล้วก็จำได้แม่นเลยค่ะ
ข้อสี่